ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่แค่เผาทุกคนถ้าเกิดได้กลับไป ทุกคนต้องอยากกอดเครื่องบินอยากกอดกัน แล้วก็ที่แน่ๆก็คืออาจจะอยากกอดผู้โดยสารด้วย เพราะว่า มันคิดถึงอะทุกวันนี้แบบเราเห็นเครื่องบินบินผ่าน เราเห็นรูปเก่าๆแบบบางครั้งก็น้ำตาซึมก็มีนะครับ ใช่ สวัสดีครับ ชื่อเภานะครับภูสนะคำเวียง เคยเป็นอดีตพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินครับผม
แล้วตอนนี้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะตั้งแต่เจอโควิด
ก็เปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าจะต้อง กลับไปอยู่ต่างจังหวัดเนาะเพราะว่าโดนสายการบินเนี่ยจ้างให้ออก
อืม
นะครับ ก็ต้องไปหางานใหม่ไปปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่หมด แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราต้องรู้จักต้องเป็นการที่จะ วางแผนชีวิตใหม่หมดเลยนะครับ จากที่แบบเราไม่ได้ โอเคแหละทุกคนต่างก็มีแผนในชีวิตของตัวเองไว้ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยพอเราเจอโควิด
ค่ะ
1คือมันค่อนข้างเร็วแล้วก็กระทันหันมาก
อืม
2ก็คือแผนชีวิตที่เราตั้งไว้อะมันยังไม่เป็นแบบนี้
อืม
มันเลยทำให้สิ่งที่มันเข้ามาในตัวเราสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยมันเกิดขึ้นรวดเร็ว เราตั้งตัวไม่ทันก็เลยต้องกระทบมากๆในการที่จะแบบ ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตในปัจจุบันครับ คือจริงๆแล้วอย่างงี้ครับคือช่วงเมื่อก่อนเนี่ยสายการบินที่พอทำอยู่ก็มีบินไปที่จีนเราก็จะรู้ในเรื่องของสถานการณ์ของโควิดเนาะจากเริ่มจากอู่ฮั่นแล้วก็ไปประเทศมาประเทศนี้ก็มีการป้องกันในแต่ละประเทศกันอย่างค่อนข้างที่จะเข้มงวดพอสมควร คราวนี้เนี่ยพอมันเริ่มลุกลามไปเยอะบานปลายไปเยอะ สิ่งที่เราไม่คิดนั่นก็คือว่า ในการที่การระบาดระลอกเนี้ยมันทำให้แบบแต่ละประเทศจะต้องปิดประเทศไปใช่ไหมครับพอปิดประเทศปุ๊บธุรกิจสายการบินที่พอทำอยู่ก็ค่อยๆเริ่มจะลด flight ลงนะครับลดการเที่ยวบินระหว่างประเทศลงเราไม่สามารถเข้าประเทศที่เขามีการระบาดเยอะๆได้ในการควบคุม quarantine ต่างๆก็เข้มงวดมากขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เราอะรู้สถานการณ์ในตอนนั้นดีว่าเริ่มเป็นยังไงบ้างของทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยแต่ก็ไม่มีใครจะคาดคิดนะครับว่ามันจะ หนักขนาดนี้เพราะว่าพอหลังจากนั้นเนี่ย ทางสายการบินก็ได้มีการขอให้พนักงานบางคน พักงานโดยที่จ่ายเงินเดือนบางส่วนก่อนแล้วก็มีการขอให้พักงานยาวโดยที่ไม่รับเงินเดือนแต่ก็มีค่าเป็น
อืม
support fee ให้อย่างเงี้ยครับแล้วก็จนมาถึงช่วงตุลาคมก็มีการที่จะให้พนักงานบางส่วนนะครับ ปลดพนักงานบางส่วนออกจากการเป็นพนักงานของสายการบินก็ค่อนข้างที่จะ กระทบกับชีวิตมาก คือในวันที่เรารู้ว่าเราจะออกเนี่ยมันมีทั้งความดีใจและก็ความเจ็บปวดผสมกัน เพราะในตอนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกคือเผากำลังสอนเป็นวิทยากรในหลักสูตรหนึ่งอยู่ แล้วเราก็รู้ว่าวันนี้คือวันที่อาจจะมีอีเมลให้เราออกจากการเป็นพนักงานใช่ไหมครับ คือสิ่งแรกที่เราคิดเนี่ย โอเคออกก็ดีเราจะได้ไปทำในสิ่งอื่นๆได้เต็มที่ แต่สิ่งที่เราเสียใจนั่นก็คือว่า เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาอยู่ในอาชีพของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยนะครับเขาจะมีความรักในอาชีพนี้มากๆ แล้วทุกคนเขาก็จะแบบค่อนข้างที่จะเสียใจไม่ใช่เสียใจเพราะเสียงาน แต่มันจะเหมือนเสียใจเพราะเสียสิ่งที่เขารักไป เราต้องมาดูว่า เอ้ยพรุ่งนี้เราตื่นมาเราต้องเป็นอดีตพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินแล้ว พรุ่งนี้เราตื่นมาเราจะไม่สามารถไปปฏิบัติหน้าที่บนเครื่องบินแล้ว พรุ่งนี้เราตื่นมา เราจะเป็นอีก สถานะหนึ่งในการที่จะไปอยู่บนเครื่องบิน มันทำให้เรารู้สึกว่า เหมือนเราอกหักอะครับ เหมือนเราเสียสิ่งที่เรารักสุดๆไปหนึ่งสิ่งเหมือนกัน นั่นคือความรู้สึกที่เราคิดว่าทุกๆคนเกือบจะ 100% รู้สึกเหมือนกันในตอนนั้น สำหรับตัวเภาตอนนั้นเนี่ยเภาก็คือเภาโชคดีที่เภาได้ ทำงานในอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือเป็นผู้ประกาศข่าวทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่นนะครับ ตอนนั้นก็คือยังเป็นในเรื่องของเป็นพาร์ทไทม์อยู่ พอมีอีเมลให้เราเนี่ย พ้นการเป็น พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเภาก็ทุ่มเทในการที่จะทำในสิ่งที่เรามีอยู่ในตอนนั้นให้ดีที่สุด ความเร็วที่อยู่ที่ 15ฮอด30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่วงของวันที่ 7ฮอดวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับ อุณหภูมินี่ก็สิลดลงจากหน่อยนะครับ กับมีอากาศเย็นฮอดหนาวแล้วก็มีลมแห้งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดนี่ก็สิอยู่ที่ 12ฮอด20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดครับที่อยู่ที่ 27ฮอด30 องศาเซลเซียสนะครับ มันก็ลดลงแต่ว่า ลดลงในที่นี้ก็คือมันจะเป็นแบบเมื่อก่อนเราเคยมีเงินเดือนประจำจากเงินเดือนจากค่าบินจากส่วนต่างๆใช่ไหมฮะเราได้รับทุกเดือนโดยที่เรายังเป็นพนักงานมันก็เราจะสามารถวางแผนได้ว่าเดือนนี้เราได้รับมาเท่านี้เราจะต้องใช้จ่ายเท่านี้เหลือเท่านี้ใช่ไหมฮะแต่พอเราออกมาตรงนี้เนี่ยเราเหมือนเป็นฟรีแลนซ์แล้ว พอเราเป็นฟรีแลนซ์ปุ๊บรายได้ที่มันเข้ามา มันก็จะไม่ เท่ากันตลอด มันก็จะยากในเรื่องของการวางแผนนะครับ คือถามว่าน้อยลงไหม มันก็พูดยากเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยบางเดือนพอมีงานที่เข้ามาเยอะๆ เราก็ รายได้ใกล้เคียงกับเดิมแต่บางเดือนที่ไม่มีงานก็คือก็แทบไม่มีรายได้เราก็ต้องมาจัดสรรในส่วนของรายรับเนี่ย มาเป็นรายจ่ายแล้วก็จัดสรรในการลงทุนทำธุรกิจต่างๆเพราะว่า ประสบการณ์ในครั้งนั้นมาสอนเราแล้วว่าถ้าเราไม่วางแผนในการใช้ชีวิตเนี่ย ข้างหน้าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกเราก็จะวิกฤตแบบนี้อีกเหมือนเดิม สำหรับตัวเพาเองนะครับก็คือถามว่าอยากกลับไปทำไหมก็อยากกลับไปทำแต่ด้วยความที่อายุด้วยหลายๆอย่างด้วยคือมันเกินขีดที่จะแบบ กลับไปตรงนั้นแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่รู้ว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่แต่ถ้ามีโอกาสเราก็อยากกลับไปแต่ถ้ามันไม่มีโอกาสเราก็ไม่เป็นไรเราทำในสิ่งอื่นได้เพราะว่าเราสามารถที่จะ รักงานอื่นได้พอๆกับรักงานที่เราเคยเป็นเราเคยทำนั่นก็คืองานพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินตรงนี้ครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้วางแผนที่รอบคอบขนาดนี้ในการที่จะแบบโอเคเรามีรายได้เรามี สิ่งต่างๆรอบตัวเราทุกอย่างมันปกติหมด เราก็ไม่คิดว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะรวดเร็วแล้วก็กระทันหันแบบนี้แต่ในปัจจุบันนี้ครับมันก็ทำให้เราแบบจะใช้จ่ายอะไรจะวางแผนอะไรจะลงทุนอะไรอย่างเงี้ยเราจะคิดเยอะกว่าเดิมคิดเยอะขึ้นคิดให้รอบคอบขึ้นเพราะว่าเงินทุกบาทที่เราหามาเนี่ยมันหามายากกว่าเดิมคือเมื่อก่อนทำงานทำงานทำงานได้เงินใช่ไหมฮะแต่ทุกวันนี้ บางทีทำงานก็ยังไม่ได้เงินก็มีบางทีเราต้อง ดิ้นรนในการหางานเพื่อจะได้เงินซึ่งตรงนี้มันทำให้มันสอนเราว่า เงินที่มันหามาได้ยากกว่าเดิมเนี่ยในการใช้ในการ จะทำอะไรมันต้องรอบคอบกว่าเดิม คือจะถามว่ามันจะเข็ดถึงขั้นจะกลับไปทำแบบเดิมไม่ทำแบบเดิมไหมคือถ้าเรามีโอกาสเราก็จะอยากกลับไปเพราะว่าในความรักที่เรามีต่ออาชีพพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยเชื่อว่าทุกคนที่ทั้งยังบินอยู่แล้วก็ทุกคนที่โดนปลดเนี่ย คือยังรักในอาชีพนี้กันอยู่มากๆ ถ้าได้มีโอกาสกลับไปนะครับสิ่งแรกที่เราเชื่อว่าทุกคนที่จะอยากทำเพราะว่าทุกคนจะต้องแบบ เหมือนอยากกอดเครื่องบินคือพวกเราจะคิดถึงเครื่องบินกันมากคืออยู่บนนั้นเนี่ยเครื่องบินมันเป็นเหมือนบ้านเราอีกหลังนึงแล้วเราจะรู้ทุกซอกทุกซอยในตัวเครื่องบินที่เราทำงานทุกครั้งเนี่ยตลอดระยะเวลาเนี่ยเราทำงานบนเครื่องบินเราทำงานอยู่บนฟ้ามันผูกพันนะครับมันผูกพันแล้วก็ถึงแม้ว่าในการทำงานเนี่ยเราจะปรับเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตามาเจอกันไม่ได้เจอกันบ่อยๆแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบ มีลักษณะคล้ายๆกันมีจุดมุ่งหมายเดียวกันแล้วก็ได้รับการสอนมาเหมือนๆกันอย่างนี้ครับมันจะเป็นการที่เราจะสามารถเข้ากันได้ซึ่ง หนึ่งอ่ะทุกคนพอเชื่อว่าทุกคนคิดถึงงาน2ทุกคนคิดถึงเครื่องบิน3ทุกคนคิดถึงบรรยากาศในการทำงานแล้ว4ที่แน่นอนที่สุดคือทุกคนคิดถึงการปฏิบัติหน้าที่การดูแลผู้โดยสารบนเครื่องบินตรงนั้นซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่แค่เผาทุกคนถ้าเกิดได้กลับไปทุกคนต้องอยากกอดเครื่องบินอยากกอดกันแล้วก็ที่แน่ๆก็คืออาจจะอยากกอดผู้โดยสารด้วยเพราะว่า มันคิดถึงอะทุกวันนี้แบบเราเห็นเครื่องบินบินผ่านเราเห็นรูปเก่าๆแบบบางครั้งก็น้ำตาซึมก็มีนะครับใช่คือมันพอไม่รู้ว่าอาชีพอื่นเป็นยังไงแต่อาชีพนี้คือแบบมันมีเสน่ห์ในตัวของมันเองมันมีเสน่ห์แบบ เราก็ไม่รู้ว่าเราไปตกหลุมรักมันได้ยังไงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่แบบทุกๆคนเวลาโพสต์ถึงเรื่องเก่าๆเราเห็น status เก่าๆที่โผล่ขึ้นมาพอเราแชร์ออกไปอย่างเงี้ยแต่ละคนก็จะมาแบบเหมือนเรียกความทรงจำแล้วก็มาพูดคุยกันในเรื่องราวที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบรู้สึกว่าทุกคนก็ยังรักทุกคนไม่ได้แบบว่าเสียใจที่ไม่มีงานทำแต่ทุกคนเสียใจที่อย่างที่พอบอกเสียสิ่งที่เรารักไปมากกว่า ซึ่งพอเชื่อว่าโอกาสมันมีอยู่รอบๆตัวเรา มันอยู่ที่เรา1เราจะเห็นมันไหม2เราจะไขว่คว้ามันไหมหรือว่าอย่าง ที่สุดเลย3เราจะสร้างโอกาสให้ตัวเองไหม ซึ่งไม่อยากให้ทุกคนคิดว่า เกิดโควิดอ่ะ ฉันแพ้ฉันท้อฉันล้มแต่อยากให้ทุกคนมองในอีกมุมหนึ่งว่า ในทุกวิกฤตมันยังมีโอกาสอยู่แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าตัวเรามากกว่าว่าเราจะเห็นมันไหมเราจะไขว่คว้ามันไหมเราจะสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเราไหมครับ